เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกโดนสาปเธอให้ยิ้ม อย่าคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่ต่อริมใจฉันปริ่ม เธอฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านผู้ว่าวิเชียรและคุณอังคณาถือโอกาสมงคล ฤกษ์ดีนะครับ แล้วก็นำความรักและความปรารถนาดี โดยยิ่งสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ ทั้งในส่วนของขันหมากสินสอดทองมั่นนะครับ เพื่อมาขอน้องบ๋อมไปเป็นคู่ชีวิตของน้องโอม
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน
ค่ะพ่อตากับแม่ยายค่ะตรวจ ดี เอ็น เอ กันแล้วเป็นญาติกันไหมคะ ถูกค่ะอุ้ยเก่งแม่สามีกับสามีตรวจ ดี เอ็น เอ กันแล้วเป็นญาติกันไหมคะ อุ้ยถูกค่ะ
ผิดมั่งก็ได้ครับจะได้แจกซองครับ เขาอยากได้ซองนะครับ
วันนี้ไม่ซองค่ะ
ผิดมั่งก็ได้ครับ
ไหวพริบดีมากค่ะ
ตัวที่บอมชอบที่สุดคือตัวไหน
ข้อ บี ครับบ๊อบ
ถูกต้องค่ะ
เราก็จะให้เล่นเกมต่อตัวนะคะ
สอง หนึ่งหมดเวลา โอเคมีเวลาสามสิบวินาทีในการทำท่าค่ะ สามสิบวินาทียังยังลองกันได้อยู่
ทีเนี้ยค่ะเป็นคำถามที่เจ้าสาว request มาค่ะ
คำถามพิเศษ
ว่านอกจากมินเนี่ยนแล้วเนี่ย character อะไรอีกที่บอมชอบค่ะ
ชอบโอ
อุ้ยถูกต้องค่ะ
โดยที่ด่านนี้ก็คือจะให้เจ้าบ่าวเนี่ยใช้อวัยวะในร่างกายเนี่ยในการทำท่าหัวใจ ห้าท่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
รักบอมนะครับ
กับผมเองนั้นเชื่อ ในเรื่องของความรักเป็นเรื่องที่ดีงาม เชื่อในทฤษฎีของความรักสร้างโลก ก็อยากจะขอโอกาสจากคุณพ่อคุณแม่นะครับซึ่งรู้ว่าน้องบอมเป็นกล่องดวงใจของท่าน อยากจะขอโอกาสให้ทั้งคู่ได้ส่งเสริมความรักได้ครองรักครองเรือน วันนี้จึงมาสู่ขอขอความเห็นใจในส่วนนี้ขอบคุณมากครับ
แล้วทั้งสองคนเนี่ย รักกันมาแปดปีแล้ว ว่าที่ ลูกเขยเป็นคนดี เป็นคนมีคุณภาพ เป็นคนดีในสังคม ก็ถือว่าผมได้ลูกชายเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคน แล้วก็ขอฝากลูกสาว ไว้ในความดูแลของครอบครัวคุณพ่อด้วยนะครับ ยินดีอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว